ครับอันนี้ก็จะเสร็จในข้อที่1นะครับก็คือเราจะตอบได้ว่า แม่จะจัดได้ทั้งหมด2จานนั่นเองนะครับ ทบทวนกันหน่อยนะครับในสถานการณ์ปัญหาหรือการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ย สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ก็คือ 1. โจทย์ถามอะไร 2. โจทย์บอก อะไร 3. ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร นะครับนี่คือ3สิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะทบทวนใหม่ 1. โจทย์ถามอะไร 2. โจทย์บอกอะไร 3. ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรนั่นเองนะครับ มาทบทวน อีกสักข้อหนึ่งดีกว่าเด็กๆเห็นไหมครับว่ารูปภาพเนี่ย มันมีอะไร อากาศหนาวมากนะครับ น่าจะฝนตกนะวันนี้ มีส้มใช่ไหมมีส้มทั้งหมดกี่ผลลองนับดูซิ เฮ้ยมีส้ม16ผลหรือเปล่า นะครับมีส้มทั้งหมด16ผลนะมาดูสถานการณ์ปัญหากันนะครับ สถานการณ์ปัญหามีอยู่ว่า คุณแม่อีกแล้วใช่ไหมคุณแม่มีส้ม16ผล จัดใส่ถุง4ถุง ถุงละเท่าเท่ากัน เอ๊ะจัดใส่ถุง4ถุงถุงละเท่าเท่ากัน มันต้องเป็นการหารแน่นอนถูกไหม การจัดใส่ถุงเท่าเท่ากันเนี่ย แม่จะจัดส้มได้ถุงละกี่ผล สิ่งที่นักเรียนต้องรู้มีอะไรบ้างนะ3สิ่งเมื่อกี้ 1คือ โจทย์ถามอะไร ถูกไหมครับ2คืออะไร2คือ โจทย์บอกอะไรใช่ไหมครับ3คือ อะไร ประโยคสัญลักษณ์คืออะไรนั่นเองมีอยู่3สิ่งไหนลองตอบคำถามคุณครูซิ นะสต็อปวิดีโอคุณครู แล้วทีนี้ลองไปตอบดูว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรประโยคสัญลักษณ์คืออะไร นะครับ ตอนนี้ให้สต็อปวิดีโอนะ แล้วก็ให้ไปหานะ โอเคน่า จะหาได้แล้วแหละนะครับเปิดวิดีโอกลับมา ข้อนี้นะครับโจทย์ถามอะไรเราต้องไปดูที่ข้อความไหนข้อความสุดท้ายใช่ไหม ให้คุณครูเดานะมันน่าจะเป็นคำนี้ครับ แม่จัดส้มได้ ถุงละกี่ผล อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามเราแน่นอนเลย นะครับ จริงหรือเปล่านะ มาดูกัน โจทย์ถามแม่จะจัดส้มได้กี่ถุงละกี่ผลนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม และสิ่งที่โจทย์บอกล่ะครับนักเรียน สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แม่มีส้ม16ผล จัดใส่ถุง4ถุงถุงละเท่าเท่ากัน คุณครูเดาว่าข้อความนี้น่าจะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกแน่นอนนะครับ และสิ่งที่โจทย์บอกนั่นคือ แม่มีส้ม16ผลจัดใส่ถุง4ถุงถุงละเท่าเท่ากันนั่นเองนะครับ ได้แล้วเห็นไหม ได้สิ่งที่โจทย์ถามสิ่งที่โจทย์บอกแล้วนะครับ ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์นักเรียนจะเขียนได้ว่ายังไงประโยคสัญลักษณ์ ถ้าสมมุติมีส้มอยู่16ผลใช่ไหม16เนี่ยก็คือ จำนวนส้มทั้งหมด ถูกไหมครับ เราเอาไปแบ่งใช่ไหมครับ แบ่งนั่นก็คือการ หารนั่นเอง การแบ่งเท่าๆกันคือการหาร แบ่งใส่ถุงกี่ถุง4ถุง แบ่งใส่ถุง4ถุง จะได้ถุงละกี่ผลตอนนี้เรายังไม่รู้เราก็เลยให้เป็น สี่เหลี่ยมไว้ก่อน นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยมไว้ก่อน เอาไปคิดทีเนี้ย คิดยังไง วิธีแรกดูรูปภาพก่อนก็ได้ครับ เขาไปจัดถุงละ4ผลจัดใส่ถุง4ถุงใช่ไหม นักเรียนสามารถเขียนหมายเลขลงไป ในส้มได้นะครับ อันนี้เอาไปใส่ถุงที่1นะ เอาไปใส่ถุงที่2เอาไปใส่ถุงที่3เอาไปใส่ถุงที่4ทีนี้ใส่ที รอบแรกใส่4ถุงครบแล้วรอบ2ทีเนี้ย ใส่ถุงที่1ใส่ถุงที่2ใส่ถุงที่3ใส่ถุงที่4ต่อไปรอบ2เสร็จแล้วใช่ไหมครบทั้ง4ถุงต่อไปรอบที่3ใส่ถุงที่1ใส่ถุงที่2ใส่ถุงที่3และใส่ถุงที่4แบบนี้ นะครับ ใส่ครบ4ถุงแล้วแต่ยังมีส้มเหลืออยู่ก็สามารถใส่รอบที่4ได้ใช่ไหมครับ จัดรอบที่4ดูซิ ถุงที่1ถุงที่2ถุงที่3และสุดท้ายถุงที่4เฮ้ยมันลงตัวพอดีเลยใช่ไหม นักเรียนทีนี้นักเรียนก็ต้องมาดูว่า มันจัดได้ทั้งหมดกี่ถุง โดย นับหมายเลข1ก็ได้มันมีหมายเลข1ทั้งหมดกี่ครั้ง 1 2 3 4แสดงว่าถุงที่1เนี่ย มีอยู่กี่ผล ถุงที่1จะมีอยู่4ผลนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูถุงที่2 1 2 3 4ถุงที่2ก็มี4ผลเหมือนกัน ต่อไปมาดูถุงที่3 1 2 3 4ถุงที่3ก็มี4ผลเหมือนกันนะครับถุงสุดท้ายถุงที่4 1 2 3 4ถุงที่4ก็มี4ผลเหมือนกัน แสดงว่าทุกถุงเนี่ยมีถุงละ4ผลเท่ากันเลย เราก็เลยตอบได้ว่า16หาร4น่ะมีค่าเท่ากับ4นะครับ หรือนักเรียนอาจจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือวิธีที่เราไป ยึดตัว หารเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็ไปใช้ การคูณนะครับ โดยบอกว่า4เนี่ย ที่เป็นตัวหารใช่ไหม คูณ กับ อะไร ถึงได้ 16ก็ไปท่องสูตรคูณแม่4ถูกไหมครับ4 1เป็น4 4 2เป็น8 4 3 12 4 4 16ดังนั้น คำตอบก็ได้เท่ากับ4เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ในการ มาตอบคำถามนะครับในการที่นักเรียนมาตอบคำถามนักเรียนก็ต้องไปคัดลอกเอา สิ่งที่โจทย์ถามมาก่อนนะครับ คัดลอกได้ว่ายังไง คัดลอกได้ว่า แม่จะจัดส้มได้ถุงละ กี่ผลใช่ไหมเดิมทีถามว่ากี่ผลแต่ทีเนี้ยพอเราได้คำตอบมาแล้วว่ามันได้4ผลเราเลยเติมเลข4ลงไป ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการในข้อที่2เสร็จแล้วเห็นไหม ไม่ได้ยากเลยนะครับ ย้ำอีกที สิ่งที่นักเรียนต้องรู้ 1. โจทย์ถามอะไร 2. โจทย์บอกอะไรและ 3. ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร ถ้ารู้3สิ่งนี้นักเรียนก็สามารถ หาคำตอบตอบคำถามได้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะคุณครูจะให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 24 ถึง 26 นะครับ ให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองดูซินะเดี๋ยวคุณครูจะ เอาเฉลยส่งไปให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับพบกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับคลิปวิดีโอวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงรอติดตามชมในกลุ่มไลน์นะครับสวัสดีครับ